ลูกค้าดูเป็นตัวรถต่อตู้ทำช่วงล่างสองตันลูกค้าก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าพี่ทำดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินแค่ สองพัน บาทอะเป็นไปได้หรอลูกค้าก็ยังลังเลว่าเราอะจะไม่สามารถทำให้ลูกค้าได้ วันนี้มีเคสมาแชร์ในส่วนของลูกค้าแนะนำอะครับ ลูกค้าแนะนำอะครับก็คือดูเป็นตัวรถต่อตู้อะครับได้คุย contact กันผ่านไลน์เราก็หาข้อมูลส่งให้ลูกค้าครับว่าลูกค้าจะทำช่วงล่างไหมบรรทุกกี่ตันอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็แจ้งว่าพี่บรรทุกไม่เกินสองตันโอเคของเราก็มีในส่วนของทำช่วงล่างด้วยนะครับราคาเท่านี้เท่านี้เราก็แจ้งลูกค้าไปแต่ทีนี้ลูกค้าก็ feedback เรากลับมาว่าเขาจะไปทำช่วงล่างข้างนอกคือเราก็อยากให้ลูกค้าจบที่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเชิญลูกค้าครับเข้ามาดูการต่อช่วงล่างที่ที่ศูนย์ของเราอะครับผมก็ทำช่วงล่างเหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยมีใบวิศวะมีการการันตีอะไรให้พี่ทั้งหมดเลยครับหากลูกค้ามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับช่วงล่างเงี้ยครับลูกค้าก็วิ่งเข้ามาที่ศูนย์เราก็จบเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันอะไรพวกนี้ครับเราดูแลให้ตั้งแต่ตัวรถแล้วก็ช่วงล่างให้พี่เลยครับเรามีการรับประกันอย่างดีเต็มเดือนที่แล้วลูกค้าก็เข้ามาครับก็ผมก็เลยพาลูกค้าชมพอดีมีพี่ที่พวกช่างครับที่อยู่ด้วยก็เลยให้เขาอธิบายในส่วนของ ว่าทำช่วงล่างสองตันเนี่ยครับมันได้อะไรบ้างมีมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีล้อแม็กอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เลยให้พี่ช่างแกอธิบาย ลูกค้าก็โอเคจากที่คือแผนว่าตัวเขาเองเขาจะไปทำช่วงล่างข้างนอกเพียงแค่เสริมแหนบอะไรพวกนี้ครับลูกค้าก็ขึ้นมาคุยรายละเอียดแค่แป๊บหนึ่งครับก็จบจองก็เหมือนลูกค้าก็มีความเชื่อใจกับเราครับหลังจากนั้นก็นัดทำสัญญาครับเดิมทีก็ผมก็แจ้งในในส่วนของ การดาวน์ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ให้ให้ลูกค้าดูครับในการดาวน์สิบก็คือเราไม่ต้องใช้เงิน ใช้เงินรับรถอยู่ประมาณ สองพัน บาทจ่ายแค่ตัวมัดจำป้ายแดงแต่ทีเนี้ยลูกค้าก็เลยตัดสินใจที่จะทำช่วงล่างกับเราสองตันทีแรกลูกค้าก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าพี่ทำดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เงินแค่ สองพัน บาทอะเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็ยังลังเลว่าเราอะจะไม่สามารถทำให้ลูกค้าได้แต่ทีเนี้ยก็ยื่นไฟแนนซ์เข้าไปก็หลังจากนั้นประมาณไม่เกินห้าวันครับก็อนุมัติครับลูกค้าก็อึ้งว่าเอาเฮ้ยทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็ขอบใจเราที่ให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ดีตลอดมาอะไรอย่างเงี้ยครับเคสนี้ลูกค้าก็จะรับรถภายในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยครับ
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ